โชคดีโชคดีแน่นอนเกษตรกรทั่วฟ้าเมือง
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมหนุ่มหน้ามนคนจริงใจ lorm luypai จากบริษัท TRN ทอรวงข้าวเน็ตเวิร์กไลท์ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีมาพบกับเกษตรกร และก็ผู้นำในพื้นที่สวัสดีครับคุณลตีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
เกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ครับ ก็คือ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณพี่พัดศรีวงเดิมค่ะ
คุณพี่พัดศรีวงเดิมนะครับ และพี่ผู้ชายครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดิ์พึ่งสว่างครับ
คุณพี่สวัสดิ์พึ่งสว่างครับ บอกอีกที่หนึ่งครับว่าที่นี่คือที่ไหน
ที่นี่คือ บ้านคำค้อ ตำบลหัวนาคำอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีค่ะ
จังหวัดอุดรธานีเนาะ
ค่ะ
ครับพี่ เลี้ยงไก่ เป็นไก่ยังไงครับพี่ไก่ไก่เนื้อไก่ไข่ไก่พื้นเมืองหรือว่ายังไง
ไก่พันไข่ค่ะ
เป็นไก่พันไข่
ค่ะ
หมายถึงว่าเราเลี้ยงเอาไข่มัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสี่เดือนค่ะ
เลี้ยงสี่เดือน
ค่ะ
ออกไข่แล้ว
ออกไข่
ครับ แล้วทำไงต่อครับ
ออกไข่ เวลาพอเราเลี้ยง ถึงสี่เดือนไก่ไข่เราก็ดีใจใช่ไหม
แล้วก็ดีใจครับ
ค่ะ ไก่ไข่เราดีใจ แต่เราดีใจ แต่ว่าไข่ไข่มันก็เป็น ฟองเล็กแล้วก็เปียกบาง
ครับ ครับ ช่วงนั้นก็คือการขายไข่ขายอันนี้เรา รายได้พอไหม
รายได้มันก็ไม่ค่อยพอค่ะ ก็ต้องไปยืมหน้ายืมหลังกับพี่กับน้องอะไรอย่างนี้ ที่หลักๆก็คือธกสค่ะ
ธกสเป็นญาติพี่น้องกันเหรอ
เป็นญาติทั้งหมดประเทศนั่นแหละ
ธกสก็คือเป็นญาติที่ใกล้ชิดกับเกษตรกรนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
เบ็ดเสร็จแล้วเป็น หนี้เป็นสินอยู่เท่าไหร่ครับ
เป็นหนี้เป็นสินตอนนี้ก็คือสามแสนกว่า
สามแสนกว่าเนาะ
ค่ะ
เงินสามแสนกว่านี่
ไม่รู้จะทำยังไงโอ้ยหนักใจ
ทุกข์ใจ
ค่ะ
หนักใจ
ค่ะ
อาศัยไก่ที่ไข่ออกมาขายก็ไม่พอ
ค่ะ มองไม่เห็นอะไรค่ะค่ะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงมองไม่เห็น เป็นอยู่นานไหม
ก็เป็นอยู่นาน ประมาณ ครึ่งปีค่ะ
ประมาณครึ่งปี
ค่ะ
ไม่หาไม่รู้จะหาทางออกยังไงละ
ไม่รู้แล้ว
เหรอ
ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่า พี่ไปรับ ไก่มาเลี้ยงเพิ่มอีก
ค่ะก็คิดว่ามันจะได้รายได้เพิ่ม
ไปรับมาเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันค่ะ
หนึ่งพันตัว
ผัดหนึ่งพันตัวค่ะ
ครับและเป็นยังไง
โอ้ย เรามาเลี้ยง
หมายถึงว่า พอเราเลี้ยงเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ภาระการเลี้ยงดู การทำโรงเรือน
ก็หนักขึ้นค่ะ
ค่าหัวอาหารค่าอาหาร
ค่ะ ก็เป็นทุกข์หนักขึ้นค่ะ
มันก็ต้องเพิ่มขึ้น แล้วไก่ที่ไข่ออกมา
ไก่ที่ไข่ออกมาก็ยังเหมือนเดิมมันไม่พอใช้เลยยิ่งหนักขึ้นไปอีก
ยังเหมือนเดิมไหม มันไม่พอใช้ ยิ่งหนักขึ้นไปอีก
ค่ะ
ไข่ก็ยังฟองเล็ก
ฟองเล็กเหมือนไข่หิน
เหมือนไก่หินเป็นยังไงไข่หิน
ไข่หินก็เป็นลูกเล็กๆ
ลูกเล็กๆไข่นกกระทาไหม
ค่ะ ใหญ่กว่านกกระทานิดนึง
ไข่ใหญ่กว่านกกระทานิดนึง
ค่ะ เป็นทุกข์หนักเลยนะคะ
ถ้าเล็กกว่านั้นก็อายนกกระทาเนาะ
โอ้ไม่รู้จะเป็นยังไง ร้องเพลงให้ไก่ก็ฟังแล้ว ทำอะไรก็แล้ว <laughs> ค่ะ
ป่านนั้นเลยเหรอ ลงทุนร้องเพลงให้ไก่ฟัง
โอ้ยทำหมดเลยค่ะ
เหรอแต่มันก็ไม่ดีขึ้นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อืมครับผม แล้วเป็นยังไงมารู้จักกับ น้องราตรีได้ไง
อยู่มาวันหนึ่งนะ น้องเขามา แต่ก่อนไม่ไม่รับอะไรเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจกว้างค่ะ น้องเขาก็เป็นตัวแทนเขาบอกว่าเขามีของดี
หมายถึงว่าเขามาที่บ้านใช่ไหม
เออ
พร้อมกับพร้อมกับถือไอ้ขวดนี้มาให้ดูใช่ไหม
มาที่บ้าน ถือถือขวดอันนี้ค่ะ
เออ
ถือขวดก็ยื่นมาให้พี่
เอออ๋อ
เอาอะไร เออเอาไอ้นี่แหละ
ตกลงพี่สะใภ้ตัดสินใจซื้อแล้ว
อืมตกลงแล้วจ่ายตังค์ด้วย
อ่ะแล้วราตรีทำยังไง
ด้วยความที่กลัวว่าพี่สะใภ้จะไม่ใช้
ครับ
เพราะความดื้อของเขาเขาเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูง
ครับ เออ
เราก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้
เออ
พี่สะใภ้ตัดสินใจแล้วว่าจะใช้ เดี๋ยวที่จะทำให้ดูว่าเขาใช้ขนาดไหนใช้ยังไง จะได้เห็นผล
จัดการทำให้ดูเลย
จัดการให้
เอามาทำยังไงผสมน้ำผสม
ก็เริ่มจากล้างถังน้ำแล้วก็ผสมน้ำถังหนึ่งก็เจ็ดลิตรให้ใช้แค่เจ็ดซีซี
อืม ก็ตาม วิธีการของเรานะเราก็เคยไป
ใช่ครับอาจารย์
เอ่อราตรีเองเห็นบอกว่าเคยเลี้ยงสุกรใช่ไหม
ก็เคยเลี้ยง
เคยใช้เคยอะไรมาเรียบร้อยแล้วเออเราก็มีวิชาความรู้ของเรา
เคยใช้ ใช่ครับอาจารย์
จัดการทำให้ดูเลย
ใช่ครับ
ทีนี้พอจัดการทำให้ดู
หลังจากนั้น ที่เข้ากรุงเทพแล้วก็ไปดูงานที่ต่างจังหวัดอีก
อ๋อพอตีเสร็จแล้วตีก็เข้ากรุงเทพ
เข้ากรุงเทพ
กลับไปเลย
กลับไปเลย
เออ แล้วเป็นไงอ้าวทีนี้มาถึงพี่เขาก่อน
แล้วสามวัน
ทีนี้ พอก็มาทำให้ดูเรียบร้อยแล้วเขาก็กลับบ้านไปเลย
ค่ะ กลับบ้าน
ทิ้ง ทิ้งเราไว้แล้ว
ทิ้งเราไว้ประมาณ
เออ
สามวันเราก็ทำเหมือนเขาที่ทำให้
ไม่ละเอาไปให้ไก่เรากินนี่ไม่รู้จะตายหมดทั้งคอกหรือเปล่า
ตัดสินใจแล้ว ตายก็ตายอะไรเป็นยังไงก็ตายเออ
เออ เออตายก็ตายทีนี้ก็เออใจถึงครับพี่น้อง
เพราะว่า เพราะว่าน้องเขาทำให้แล้วเนี่ย
ใจถึง เออ
ทำให้แล้วหนึ่งวันใช่ไหม เออ เราก็ทำต่อ มันมีขวดเดียวใช่ไหม
ครับ
มันก็ไก่มันเยอะถังก็เยอะ
ครับ
อืม พอดีหมด วันแรกเราก็ดูไข่ วันที่สองเราก็ดูไข่
ครับ
วันที่สามพอใจมากเลย
เป็นยังไงพี่
รีบโอ้โห ไข่
เป็นยังไง
เปียกนะ ลูกใหญ่
เหมือนไข่ไดโนเสาร์เลยหรือเปล่า
อ๋อโอเคเลยค่ะ เวลาลูกค้าเขามาซื้อนะ วันวันที่มันใหญ่มาก วันที่สาม
ครับ
ลูกค้าเขาบอกว่า โอ้โห ไข่ทำไมมีไอโอดีนมากเลย อุ้ย เรามีไข่ตัวซาน เราก็บอกอย่างนี้
อ๋อหมายถึงว่า
รีบ
พอวันที่สามเนี่ย คุณพี่เห็นไข่ใหญ่มาก
ค่ะ
ลูกค้าเขามารับจากคุณพี่เขาก็ชม้เลยว่า
โอ ยชอบเลยค่ะ เห็นทางแล้ว
ไข่ลูกใหญ่ ไข่มีไอโอดีน
ค่ะ
รู้ด้วยเหรอว่าไข่มีไอโอดีน
ก็มันเป็นอร่อยที่มันเป็นรสชาติกลมกล่อมอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ เขารับไปขายหรือว่าไปทานแล้วเขาบอกว่าไข่ของเราอร่อย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พี่เป็นไง พอใจไหม
โอ้ยพอใจมองเห็นที่จะปลดหนี้ได้แล้ว
เหรอ
รีบวันนั้นนะสามวัน เอาโทรศัพท์มาเลยหากับแฟน เอาโทรศัพท์มาหน่อย จะไปโทรสั่งใครตัวซาน
เหรอ
เออ แฟนเขาบอกว่า เอ้ย จะไปสั่งทำไม
ห้าสี่
ไปสั่งเอาเอาอีกเป็นลังเลย ไม่ต้องเอาน้อย
จากน้องเอามาขายให้แค่ขวดเดียว
ค่ะ
ทีนี้สั่งเป็นลังเลย
ค่ะ
อืม ครับ
ก็ใช้นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้
เลี้ยง ทีนี้สิ่งที่เห็นแตกต่าง ไข่ใบใหญ่หมดไหม
ไข่ใบใหญ่พอใจมาก
พอใจมาก
ค่ะ
พอใจบ้างพี่
ค่ะ
ตะกี้เราลืมถามไปเนาะ
ค่ะ
เห็นก่อนนั้นบอกว่าไก่มีปัญหา มีปัญหาอะไรบ้าง
ค่ะ ก็มีปัญหาก็คือมันเครียดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไก่เครียด มันเป็นยังไงไก่เครียด
ค่ะ ไก่เครียดก็คือจิกกันตีกันอย่างนี้
อืม
มันก็ทำให้มีเลือดออกแผล มันก็ไปจิกกันตาย
แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งเห็นบอกว่าก่อนนั้น
โอ้ยเหม็น ค่ะเหม็นมากเลยนะ
ก็ใช่ครับท่านผู้ชมก็คือการเลี้ยงไก่พวกนี้ เอ่อมูลไก่นะครับ จะมีกลิ่นเหม็นมากใช่ไหม
ค่ะ
เหม็นขนาดไหน
เหม็นมากจน โอ้ยเหม็นอะไรมา
คือเราเราเข้ามาใกล้โรงเรือนเนี่ย ไม่อยากใกล้เลยใช่ไหม
ค่ะ ไม่อยากกินข้าวอยู่ตรงนี้เลย
อยากไปหากินข้าวที่อื่น
เพราะว่ามัน ค่ะ
อืม ทีนี้เสร็จแล้วพอใช้แล้วเป็นไง
ก็อยู่กินข้าวปกติเหมือนกับไม่ได้เลี้ยงสัตว์อะไรเลยนะคะ
หมายถึงว่า
หมายถึงว่ากินก็หายไป
กลิ่น กลิ่นมูลมูลไก่เนี่ยหายไป
ค่ะกิน
ไม่ถึงกับว่าหายเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชมมันก็ต้องมีบ้าง แต่ว่าเออมันลดลงถือว่ากลิ่นมันน้อยลงตะกี้ผม เข้าไปกับคุณพี่ในโรงเรือนเนาะ
ค่ะ
เห็นไก่มันโอ้โหสนุกสนาน
ตอนนี้ไก่ล่าเริงค่ะ
ร่าเริง อืม
ได้ไคโตซานเนี่ยของดีที่น้องโฆษณาบอก
อืม
เขาเป็นตัวแทนบริษัททอรวงข้าว
ครับ
แหมเชื่อถือจังเลยค่ะ
ครับ
ใช้แล้วไม่ผิดหวัง
ครับ คุณพี่ครับถ้าจะบอกว่า นอกจากว่าเราได้ไข่ใบใหญ่ เปลือกแข็งแล้วจำนวนถือว่าเพิ่มขึ้นไหม
จำนวนเพิ่มขึ้นค่ะจำนวนคือเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ ไซส์
เก็บไข่ได้เยอะขึ้นเยอะขึ้น
ไข่ ค่ะ
ทุกวันนี้พูดถึงรายได้ของคุณพี่ต่อวัน
ประมาณ สามพันห้าร้อย ค่ะ
ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
อันนี้ก็คือรายได้
ค่ะ
เนาะ และค่าอาหารค่า
ค่าอาหารไก่พันสี่มันจะกินอยู่ประมาณสี่กระสอบก็ตกเป็น จำนวนเงินก็คือ พันเจ็ดร้อย บาทค่ะ
พันเจ็ดร้อย บาท
ค่ะ
หักลบกบหนี้กับ สามพันห้าร้อย
ก็เหลือ
ก็เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทเนาะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็คือกำไรต่อวันที่เราได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่นใจไหมพี่
ชื่นใจค่ะ
คุณพี่ผู้ชายเหรอครับ เชื่อมั่นตัวเองจังเลย ครับ เป็นอะไรนะตะกี้เป็นอะไรนะพี่
อาสาปศุสัตว์ครับ
เป็นอาสาปศุสัตว์มีความรู้ของเราเต็มที่
ครับ ครับ เต็มที่เลยครับ
เออแต่พอมาเจอนี้
ทำงานทุกทำงานทุกด้านเลยครับ
ทำงานทุกด้าน
ครับของปศุสัตว์ทั้งผสมเทียมทั้งอะไรทำหมดเลย
ครับผมครับผมแล้วตอนนี้ยอมรับไหม
ครับ ยอมรับครับ
ยอมรับ น้องราตรีครับมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชม
ก็อยากจะฝากถึงเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์และปลูกพืชทุกชนิด ใครที่มีปัญหาอะไรโทรเข้ามาปรึกษาเราได้ ตีมั่นใจมากกับบริษัท TRN ทอรวงข้าวเน็ตเวิร์กไลท์เพราะตีได้ใช้เอง แล้วก็ลงพื้นที่เองก็โทรเข้ามาได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอครับ ยินดีให้คำปรึกษาทั่วประเทศครับ
โอกาสนี้ขอขอบคุณทั้งสามท่านครับ ขอบคุณราตรีครับ ขอบคุณ คุณพี่ทั้งสองครับผม
ค่ะ
เราทั้งสามคน ขอลาไปก่อน พบกับ ผมใหม่ lorm luypai TRN Network Live ในโอกาสต่อไป ขอบคุณครับ
โชคดีโชคดีแน่นอนเกษตรกรทั่วฟ้าเมืองไทย ชาวนาชาวสวนชาวไร่ ร่ำรวยกันใหญ่ชีวิตสดใสรุ่งเรือง